ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าวงแหวนผู้พิทักษ์นะครับมาดูว่าสมมติคุณต้องการ skin ของ Enzo นะว่าหรือว่า skin อื่นๆนะครับต้องใช้ทั้งหมดกี่คัมภีร์กี่คูปองกันบ้าง วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับ ขอบอกนะครับว่าระยะเวลาของกิจกรรมนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่หกนะครับถึงวันที่สิบสองนะครับก็ราวๆหกวันนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็คืออยากจะบอกนะครับว่า skin Enzo มาในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าราคาค่อนข้างที่จะถูกนะครับเพราะว่า skin Enzo มาในแต่ละรอบนะครับที่ผมเห็นในร้านค้าพเนจรหรือว่าในกิจกรรมอื่นๆเนี่ยราคาแพงมากนะครับวันนั้นเห็นล่าสุดกิจกรรม skin ของ Enzo นะครับอยู่ที่เกือบ หนึ่งพัน คูปองเลยมั้งนะครับสำหรับตอนนั้นผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงแพงขนาดนั้น แล้ววันนี้นะครับก็มาแล้วนะครับสำหรับ skin ของ Enzo Enzo นะครับก็ราคาไม่แรงเลยนะ ราคาแบบว่าถูกแปลกๆด้วยนะฮะโอเคไม่เป็นการไม่รอช้าเราไปเริ่มคำนวณกันเลยนะครับโอเคไม่เป็นการว่าขอไปเลยนะโดยอัตราออกของกิจกรรมนี้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสุ่มหนึ่งร้อยออกเจ็ดสิบเอ็ดครั้งนั่นเองครับต่อไปนะครับก็ในการสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้กระบองนะครับแล้วก็ skin ระหว่างการสุ่มด้วยสมมติคุณได้กระบองเนี่ยจะสามารถเอาไปแลกได้นะครับโดย skin เนี่ยต้องใช้ทั้งหมดสิบสามกระบองกับสิบแปดกระบองนั่นเองนะครับ อ่าโอเคนะครับวันนี้ผมน้ำตาลตกนิดนึงผมงงไปหมด ผมงงต้องทำอะไรต่อวะโอเคนะครับเราไปเริ่มคำนวณกันเลย let's go เมื่อกี้เลย มา โดยผมจะทำการคำนวณทุกคนแค่อันเดียวนะครับเพราะว่าวิธีการคิดอันอื่นนะครับเหมือนกันนะครับวงแหวนเวทกระบองนี้นะครับโอกาสออกอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมสุ่มหนึ่งร้อยออกเจ็ดสิบเอ็ดครั้งคิดเป็นหนึ่งต่อ หนึ่งจุดสี่ศูนย์นะถามว่าอัตราส่วนตรงนี้มายังไงนะครับก็เอาหนึ่งร้อยตั้งแล้วหารด้วยเจ็ดสิบเอ็ดจะได้กับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์นั่นเองครับต่อไปนะครับต้องการสิบเจ็ดชิ้นหรือว่าต้องการสิบสามชิ้นก็เอาตัวเลขนั้นไปคูณกับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์นะจะได้กับยี่สิบสี่นะครับสุ่มหนึ่งครั้งห้าคัมภีร์นะครับก็เอาห้าไปคูณกับยี่สิบสี่นะครับจะได้เท่ากับเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนี่ก็คือวิธีการคิดนะอยากรู้ว่ากี่คูปองก็เอาไอ้ยี่สิบสี่ตรงเนี้ยไปคูณกับสามสิบนะครับจะได้กับจำนวนคูปองนั่นเองนะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยก็เป็นอีกรอบนะที่เรียกว่า ไอ้เชี่ยมันคืออันเดิม <laughs> อันเดียวกับรอบร้านไออันเดิมเลยครับผมโอเคนะครับ มาสำหรับใครที่ไม่เข้าใจสำหรับวิธีการคิดนะครับไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังละกันนะครับเอาเลยสำหรับแล้วตอนที่ใครที่งงๆช่วงที่ผมพูดไปช่วงแรกๆเลยนะครับว่ามันพี่พูดไม่รู้เรื่องเลยนะครับตอนนี้พี่จะพูดรู้เรื่องเป็นพิเศษนะเพราะว่าเป็นช่วงที่ผมจะสรุปนั่นเองนะครับโอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะสมมติคุณต้องการ skin ที่ใช้ทั้งหมดสิบสามกระบองแรกนะครับต้องใช้ทั้งหมดเก้าสิบคัมภีร์หรือว่าห้าร้อยสี่สิบคูปองนะครับต่อไปต้องการ skin ของ Enzo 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 นะครับต้องใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคัมภีร์หรือว่าเจ็ดร้อยห้าสิบคูปองนะครับอันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าในการสุ่มหนึ่งครั้งที่ผมคิดเนี่ยคุณสุ่มหนึ่งครั้งนะครับเวลาคุณได้กระบองเนี่ยคุณได้แค่หนึ่งอันนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะคุณสุ่มกับหนึ่งครั้งเนี่ยคุณมีโอกาสได้กระบองสองอันสามอันสี่อันเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ดวงของคุณด้วยนะครับว่าคุณเป็นคนที่โชคดีแค่ไหนหรือว่าบางทีนะสมมติคุณสุ่มไปสุ่มไปห้าทีละห้าทีละห้าทีละสิบหรือว่าทีละหนึ่งเนี่ยบางทีนะคุณอาจจะได้ skin ระหว่างทางไปเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ดวงของคุณด้วยซึ่งโอกาสที่เราจะสุ่มได้ skin ระหว่างทางนะครับมีค่อนข้างมากนะครับอ่าและสำหรับใครที่อยากจะเติมเกมนะสามารถทักมาที่เพจเทงโกที่ช็อปได้สมมติใครใครสมมติใครเติมเกมผมตอนนี้จะมีชื่อในการสุ่มวอลพาสซีซั่นที่สี่สิบเอ็ดสิ้นเดือนนี้นั่นเองนะครับแจกจริงไม่โม้เพราะว่าซีซั่นที่แล้วก็เพิ่งแจกไปนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะฮะโอเคประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยผมจะพูดว่าอะไรผมลืมแล้วนะครับ เออ ผมจะพูดว่าอะไรวะ เออผมจะพูดว่าอะไรทุกคนผมลืมไปแล้วว่าเออสำหรับ skin เอนโซนะครับก็เรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยราคามันค่อนข้างจะแรงเนาะซึ่งตอนแรกผมก็ไม่เคยเห็นเอนโซ skin เนี่ยมาในกิจกรรมพวกวงแหวนเวทสักทีนะครับแต่ว่าวันนี้ก็มานะมาในกิจกรรมวงแหวนเวทนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นราคาที่จับต้องได้มากๆนะเพราะว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคัมภีร์เนี่ยทุกคนเนี่ยสมมติทุกคนแบบว่าไม่เคยอะไรแบบเอ้ยวันนี้อยากได้เอนโซเว้ยทำไงดีวะนะครับทุกคนก็เลื่อนมาเลยนะครับก็จะมีขายบอกกันนะว่าห้าสิบคัมภีร์ยี่สิบห้าเนี่ยยี่สิบห้าคัมภีร์นะครับแล้วก็อีกยี่สิบห้าคัมภีร์นะรวมๆแล้วคุณเสียแค่อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อยนะครับสามร้อยคูปองเอ้ยเออสามร้อยคูปองนะครับคุณก็จะได้ skin ของ Enzo ไปแล้วก็ได้แต่สำหรับใครนะที่เรียกว่าซับ เขาเรียกว่าอะไรวะ เก็บสะสมคัมภีร์ขั้นสูงมานะครับก็เรียกได้ว่าเสียได้ skin ของ Enzo ไปเนี่ยแทบจะฟรีเลยนะเพราะว่าในแต่ละ skin ที่คุณได้คัมภีร์ขั้นสูงมาเนี่ยบางทีคุณได้มาจาก Valor Pass บางทีทำกิจกรรม rov หรือว่าสุ่มอะไรเงี้ยคุณได้คัมภีร์ขั้นสูงมาก็เหมือนกับได้ skin Enzo skin นี้ฟรีๆเลยนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะฮะซึ่ง มันถูกมากเลยนะครับทุกคนมันถูกมากนะตอนแรกผมจะ รีวิวกิจกรรมไหนวะ วงแหวนเวทฟรี วงแหวนเวทฟรีมันมีความหมายอะไรอยากจะรู้จริงๆและฮีโร่เนี่ยมีแค่คลิกเนี่ยที่ติด meta เออมีนี่อิลูเมียด้วยที่ติด meta นะครับไวเลตด้วยนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะตอนนี้ไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปเราจบกันบ้างนะครับเออวันนี้ผมจะบอกทุกคนอย่างหนึ่งก็คือ อะไรอะ ใครรายงานผมวะ ไม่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 ใช่ไม่ใช่ อันนี้ดู rov ได้ แจกอย่างเงี้ยแจกเถอะเว้ยโอเคนะเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปเราจบกันบ้างนะฮะไปดูกันเลย let's go นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอ่าคุณอะไรวะ คุณ ผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวสักครู่นะครับ สักครู่นะฮะ วันนี้เขามาเติมเกมกับผมอยู่แต่เขาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับคุณสงกรานต์พัทธปโต้ด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตด้วยนะครับคุณสงกรานต์นะครับเติมไปทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคูปองนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคุณสงกรานต์นะที่เติมเกมกับผมนะวันนี้นะครับก็มาดูกันเลยนะครับว่าคลิปที่แล้วใครดูคลิปจบกันบ้างนะฮะนี่สลับไม่ฉีดนะครับส่วนตัวนะครับให้ อ่าเจ็ดเต็มสิบนะครับอยากได้ท่าเต้นของซินเนสเทรียเลยไปสุ่มนะครับแน่นอนว่าอีกหนึ่งช่องคือเหมาตู้เกลือไปเต็มๆโอ้โหหนึ่งช่องเหมาตู้ก็สามร้อยห้าสิบคูปองเลยนะครับซึ่งว่าขอแสดงความเสียใจคุณชลธารด้วยนะครับเศร้าจัดจัด เศร้าจริงเนี่ยว่าเกือบเหมาตู้เลยนะครับสวัสดีคุณ เอช New ด้วยนะครับ skin มอทอสมีแล้วเฉยๆมากเลยครับให้หกเต็มสิบสวยเวลาอยู่หน้าเลือกตัวครับโอ้ ผมไม่รู้ไงผมเห็นคนใช้ก็เรียกว่ามันสวยสรุปไม่สวยแล้วเนี่ย สวัสดีคุณอาร์มด้วยนะครับกิจกรรมมาแต่ละอย่างชื่อโคตรแปลกนะโอ้โห จี เอ็ม นี่เรียกว่าตามเทรนจริงๆนะครับสวัสดีคุณ เซเวอรีด้วยนะครับออกจากกูมาเนียด้วยนะครับเหมากันไปแล้วครับอยากได้ skin เซริก้าว่าจะออกขวาสุดที่ไหนได้เอาซ้ายสังงานเลยต้องเหมานะครับจริงๆอัตราการออกมันก็ไม่ได้การันตีอย่างไงขนาดนั้นเนาะบางทีเนี่ยมันอาจจะซ้ายก่อนก็ได้นะครับไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นใช่ไหมเพราะว่าผมก็เคยสุ่มให้ทุกคนดูแล้วเนาะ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 สวัสดีคุณบอลมาเชยวิทย์ด้วยนะครับอ่า skin เซริก้า skin นี้เป็นครั้งแรกในกิจกรรมแบบนี้เลยครับปกติผมซื้ออ่าดมเปรี้ยวได้มีสองกล่องเนี่ยได้หนึ่งรหัสนะผมได้ skin นี้แค่สี่กล่องเองเท่ากับสองรหัส ตอนนี้ตอนนั้นผมดีใจมากเลยครับกิจกรรมนี้ผมให้ แปดจุดห้า นะครับน้องกระต่ายน่ารักมากผมอ่านไม่รู้เรื่องปะวะ ก็แสดงความยินดีกับคุณบอลวชิรวิทย์ด้วยนะครับก็เรียกว่าโอ้โหโชคดีมากเลยบางคนผมเห็นซื้อมาตั้งหลายกล่องสิบกว่ากล่องยังไม่ได้เลยสำหรับ skin ของเซริก้านะตอนนี้ก็เลยหากันให้ควักเลยเพราะว่ามันหายากมากค่อนข้างที่จะ rare นะแต่ว่าวันนี้มาก็ ก็ถือว่าพอจับต้องได้นะเจ็ดร้อยห้าสิบคูปอง สวัสดีคุณโจเซฟโจสตาร์ด้วยนะครับให้ห้าเต็มสิบนะผมว่าไม่ค่อยคุ้มสำหรับผมนะไม่ได้สวยขนาดนั้นเลยพี่ไปดูสมังสไปเดอร์แมนพังงาสู่จักรวาลแมงมุมหรือยังครับเพิ่งดูมาสนุกมากๆเลยครับเป็นดูในโรงหรือว่าดูเถื่อนเนี่ยคุณโจเซฟโจสตาร์นะครับก็จริงๆผมยังไม่ได้ดูนะจริงๆอยากไปดูมากเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะปกติที่ผมไปดูหนังเนี่ยผมก็จะไปดูกับแฟนของผมนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยจะแบบชอบไปดูหนังกันมากเลยแบบสมัครอ่า pass ของเขาเรียกว่าอะไรวะ pass ของ M Pass อะไรเงี้ยเราสามารถเสียเดือนละสองร้อย สามร้อยใช่ไหมแล้วก็ไปดูฟรีได้เลยนะครับเรียกได้ว่าเรื่องละรอบนะครับ ดีมากแต่ก่อนช่วงนั้นแต่ช่วงนี้แฟนกลับบ้านก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ดูเลยนะครับแอดครับ skin คิกซี่ทัตสึมากิจะมากับอีกเมื่อไหร่ครับอุ้ย น่าจะนานนะนะครับสวัสดีคุณปังปอนด้วยนะครับเออแต่หนังสไปเดอร์แมนผมไปดูรีวิวมาแล้วนะก็ผมไปดูจากช่องจากช่องพี่ท็อปหนอนหนังนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าช่องคืออะไรก็พิมพ์ไปเลยว่าหนอนหนังนะครับยังไงขึ้นนะเขาก็รีวิวว่าเป็นหนังที่ดีมากเลยนะหนังไอ้สไปเดอร์แมนภาคเนี้ยภาคเดียวอ่ะคือดีกว่า Marvel phase นี้ทั้ง phase อ่ะพี่เขาว่างั้นอ่ะ <laughs> แม่งพูดจาแบบว่าถูกใจกรรมการหรือเปล่านะครับสวัสดีคุณซินเนริโอด้วยนะครับคุ้มครับแต่อยากได้ skin ท่าเต้นของซินมากที่สุด skin หมุนตัวนะผมจัดมาแล้วครับได้ในราคายี่สิบคูปองนะใครสนใจก็ยืมดวงผมไปได้นะครับสวัสดีคุณยูอาร์ก็เซเว่นด้วยนะครับให้เจ็ดเต็มสิบครับอุ้ย สวัสดีคุณอาร์ทูเรียด้วยนะครับให้หกเต็มสิบครับนอนแล้วเหรอสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับสวัสดีครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เรียกว่าดูคลิปนี้จนจบนะครับไม่ว่าคลิปนี้จะยอดวิวเยอะยอดวิวน้อยยังไงทุกคนก็เรียกว่าตามสนับสนุนดูคลิปผมจนจบตลอดเลยนะครับและสำหรับใครที่เกี่ยว ที่มีชื่อว่า Tenkoty Shop นั่นเองนะครับตอนนี้มีผู้ติดตามทั้งหมดเจ็ดสิบสามคนแล้วก็ยี่สิบหกถูกใจแล้วนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ได้ว่าสนับสนุนผมนั่นเองนะตอนนี้ผมไม่ได้ลงคลิปในนี้นานมากนะจริงๆอยากจะลงมากเลยแต่ว่าแม่ง ขี้เกียจ <laughs> เอางี้ผมอ่ะจะลงละผมไม่บางทีมันมันก็ไม่ได้ยากแต่ว่ามันขี้เกียจอ่ะมันไม่ควรนะจริงๆมันไม่ควรเป็นอย่างนี้นะผมเริ่มบ่มเพาะนิสัยอะไรของผมอยู่ในสมองเนี่ยชิบหายแล้วแย่แล้วตอนนี้ผมต้องเอาออกไป แปะตัวบางทีออกไปยังยังไม่ออกแปะหนึ่งทียังไม่ออกนะผมมีวิธีด้วยอ่าถ้าตอนนี้ผมจะขี้เกียจอยู่เพราะว่ามันว่างๆถ้ามันว่างมันจะว่างตลอดแต่ถ้า มันเริ่มเปิดเทอมเมื่อไหร่นะครับช่วงไหนที่ผมเริ่มมีเวลาหนังสือ ไฟจะเริ่มลนก้นของผมแล้วผมจะเริ่มอยากทำอย่างอื่นนะครับจากการทำคลิปทำคอนเทนต์ใหม่ๆออกมานะครับยกเว้นการอ่านหนังสือนั่นเองนะครับโอ้โหแย่มากเลย และนี่คือแรงผลักดันของผมในการทำคอนเทนต์นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มแบบต้องวางแผนดีๆแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเดือนอีกปีหน้าถ้าโหผมสอบตกประตูนึงด้วยแหละต้องไปนั่งแก้ด้วยนะครับแก้สอบเดือนสิงหานะครับก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรสำหรับอนาคตของ ที เอ็ม ซี นะสมมติแก้สอบแก้ผ่านเนี่ยก็จะเหลือลงอีกสิบสี่วิชานะถ้าสอบผ่านหมดสิบสี่วิชานะครับก็จบภายในปีหน้าเลยนะครับอืมปีหน้าเลยนะประมาณนี้เลยนะครับขอขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะถ้าใครดูคลิปจบก็พิมพ์มาด้วยว่าสองเจ็ดนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงกับ skin ของ Enzo skin ในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคัมภีร์นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้หรือว่าใครสุ่มแล้วได้ถูกกว่านี้นะครับก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะส่วนตัวผมคิดว่าราคาลงมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับใครที่อยากได้ skin ของ Enzo skin นี้ เวลานี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดแล้วครับเพราะว่าผมปกติผมไม่ค่อยเห็น skin ราคาแพงๆขนาดนี้ลดมาค่ะลดมาถูกขนาดนี้นะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนี้ผมให้อยู่ที่แปดเต็มสิบนะครับค่อนข้างที่จะคุ้มราคามากๆเลยนะประมาณนี้ใครดูจบพิมพ์ว่าสองเจ็ดนะครับแล้วก็ใครคิดเห็นยังไงกับ skin Enzo ให้ ให้คะแนนกิจกรรมนี้เท่าไหร่นะครับก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับโอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วไว้เจอกันวันเพ็ญที่สิบสองเจอกันนะผมบ๊ายบายไป